อันนี้ต้นอะไรไม่รู้นะคะป้าปุ้มไปเห็นอยู่ด้านหลังของสวนนะ มันมางอกที่สวนกล้วย แล้วป้าปุ้มสังเกตเห็นใบเขาจะเหมือนแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ แต่ดูดอกเขาค่ะ ดอกเล็กๆ สีชมพู น่ารักเชียว เดี๋ยวป้าปุ้มจะลองไป search ใน Google ดูนะคะ เขาเรียกต้นอะไรเนาะ แต่ดูแล้วมันก็เหมือนเหมือนแพรเซี่ยงไฮ้นี่แหละค่ะ กลีบชั้นเดียวนะคะ น่ารักดีป้าปุ้มชอบ เลยเอามาปลูกเล่นนะคะ แต่เห็นขึ้นขึ้นทั่วๆไปเลยนะ เอาเครื่องตัดหญ้าตัดจนจนเหี้ยแล้วเขาก็ขึ้นเองนะคะ แปลกมากเลย แต่ถ้าเป็นเซี่ยงไฮ้เนี่ยนะ ถ้ามันตายเนี่ยนะ มันก็ มันก็หายเกลี้ยงเลยนะ มันก็จะไม่มีมางอกเองนะคะ แต่นี่เขาเขามางอกเองนะ ไม่รู้ว่า มีเมล็ดหรืออะไร ทำไมถึงงอกเองได้สรุปป้าปุ้มไป search ใน Google มาแล้วนะคะ เขาเรียกแพรเซี่ยงไฮ้เนี่ยแหละค่ะ แต่เขาเรียกดอกจิ๋ว หรือมีชื่อเรียกอีกอย่างก็คือแพรป่านะคะ ที่สวนป้าปุ้มมันมาขึ้นเองนะคะ เนี่ย ใครอยากได้นะป้าปุ้มขอแค่ค่าส่งเนาะ ช่วยออกค่าส่งค่ากล่องนะ เห็นมีขายใน Shopee ด้วยนะ เออเขาขายอยู่ประมาณสามสิบกว่าบาทนี่แหละ อันนั้นเขายังไม่รวมค่าส่งนะ แต่ถ้าใครอยากได้นี่ป้าปุ้มขอแค่ค่าส่งค่ากล่องเท่านั้นแหละ เดี๋ยวไปส่งให้ถ้าอยากได้นะ ป้าปุ้มเห็นว่ามันน่ารักดีอ่ะ ดูดิ ดูดอกดิ จิ้วจิ้วจิ้วยังมีอีกนะ เดี๋ยวป้าปุ้มไป ไปขุดมาปลูกดีกว่า ถ้าใครมา มาหาป้าปุ้มนะ มาสวนป้าปุ้ม หรือผ่านไปผ่านมาแถวนี้อยากได้ก็มาขอได้เลยนะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปถอนมาลงกระถาง น่ารัก จิ๋วจิ๋ว